นี่มึงแต่งหล่อแต่เช้าเนี่ยจะออกไปไหนวะบักพล
มึงไม่ต้องรู้สักเรื่องได้ไหมเฮ้ยนางแตน
แหมก็กูเนี่ยเป็นเมียมึงนะบักพลกูก็อยากจะรู้บ้างสิว่าผัวกูเนี่ยจะออกไปไหน
ก็มึงอ่ะมันชอบเสือกเรื่องของคนอื่นเขาแบบนี้ไง กูเนี่ยไม่แปลกใจเลยนะที่ทำไมเขาออกคลิปมาด่ามาว่ามึงทุกวันแบบนี้
ใครจะมาด่าจะมาว่าอะไรกูเนี่ยกูก็ไม่สนใจหรอกเพราะกูเนี่ยอย่างหนาตาช้างเว้ย
เฮ้ยอย่างหนาตาช้างนั่นเหรอถ้าเทียบกับหน้ามึงเนี่ยยังสู้ไม่ได้เลย
ป๊าดตั้งแต่มึงอยู่กับกูมาจนมีลูกทั้งสองคนเนี่ยมึงเคยชมกูสักครั้งบ้างหรือเปล่าวะ
แล้วมึงมีอะไรให้กูชมบ้างวะฮะนางแตนหัวก็เถิกหลังก็ค่อมขาก็โกง แถมหอยยังเหม็นอีกต่างหากนี่ถ้ามึงน่ะไม่ไปตบกับสาวเซเว่นเพื่อแย่งกูเนี่ยนะป่านเนี่ยกูคงอยู่กับสาวเซเว่นสบายไปแล้วไม่ต้องมามีคดีติดตัวแบบนี้ด้วย
เฮ้ยหล่อตายห่าแหละบักพลบักห่ำเน่าเอ้ย
อ่ะอ่ะถ้ากูไม่หล่อนะก็คงจะไม่มี เอฟ ซี แม่ยกจากต่างแดนเนี่ยโอนเงินมาให้กูใช้ทุกวันแบบนี้หรอกโว้ย
เฮ้ยช่างกล้าพูดเนาะขอทานเขากินทุกวันแบบเนี้ยมึงมีความละอายบ้างหรือเปล่าวะบักพล
อายทำไมฮะนางแตนเงินที่ขอทานได้มาเนี่ยก็เอามาปรนเปรอความสุขในครอบครัวของเราแบบเนี้ยมันไม่ดีอีกเหรอ
มันก็ดีอยู่หรอกนะแต่ถ้ามึงติดคุกไปล่ะ เอฟ ซี แม่ยกจากต่างแดนเนี่ยเขายังจะโอนให้อีกหรือเปล่า
มึงอย่ามาคุยเรื่องคงเรื่องคุกกับกูเลยนะนางแตนซุปเปอร์สตาร์อย่างกูเนี่ยไม่ยอมติดคุกหรอกโว้ย
มึงแน่ใจได้ยังไงอะว่ามึงจะไม่ติดคุกน่ะบักพลขนาดศาลชั้นต้นน่ะมึงยังโดนไปตั้งยี่สิบปี และประกันตัวมาสู้ในชั้นศาลอุทธรณ์เนี่ยมันจะไม่ตลอดชีวิตหรอวะบักพล
แล้วจะกลัวอะไรคนเราถ้าคิดจะสู้แล้วเนี่ยมันก็ต้องสู้ให้สุดสู้ให้ถึงชั้นศาลฎีกากันไปเลย
เฮ้ยถ้าสู้ถึงชั้นศาลฎีกาเนี่ยแล้วมึงจะไม่โดนประหารเลยเหรอวะบักพล
แม่ปากมึงนี่มันดีจริงๆเลยนะเดี๋ยวพ่อตบให้ปากหายเบี้ยวเลยนะมึง
ฮึเอะอะก็จะลงไม้ลงมือมึงนี่มันเสพติดความรุนแรงในครอบครัวจริงๆเลยนะบักพล
แล้วจะให้กูเนี่ยไปเก่งกับใครเขาล่ะคนอย่างกูเนี่ยนะเก่งเฉพาะเด็กสตรีแล้วก็คนชราแค่นั้นแหละ ถ้าไปเก่งกับคนอื่นนะนะป่านเนี่ยกูโดนสหบาทาไปนานแล้ว
อืมกูก็ว่าอย่างนั้นแหละว่ะ อ่ะแล้วเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยมึงจะออกไปไหนเนี่ยฮะบักพล
คุยกับมึงแล้วเนี่ยอารมณ์เสียกูไม่ออกไปไหนแล้วโว้ย
ไหนๆมึงก็ไม่ได้ออกไปทำธุระและกูเนี่ยอยากจะถามมึงหน่อยว่ามึงเนี่ยจะออกไปไหนออกไปทำอะไร มึงบอกกูมาได้ไหมฮะบักพลต่อมเสือกของกูเนี่ยมันเต้นระริกระริกไม่หยุดเลยเนี่ยตอนนี้
ได้กูบอกมึงให้ก็ได้ว่ากูเนี่ยจะไปทำหนังสือเดินทางเพื่อออกนอกประเทศโว้ย
อ้าวแล้วมึงจะทิ้งลูกทิ้งเมียให้อยู่ที่นี่เหรอบักพล
ก็มึงไม่ได้ติดคุกยี่สิบปีเหมือนกูนี่ฮะนางแตน
แล้วมึงจะไปเมื่อไหร่ละบักพล
ก็รอตัดสินในชั้นศาลอุทธรณ์ถ้าเกิดแพ้คดีขึ้นมาอีกกูก็เพ่นละโว้ย กูถึงได้จะไปทำหนังสือเดินทางออกนอกประเทศเตรียมไว้ก่อนนี่ไง ทีเนี่ยมึงเข้าใจหรือยังล่ะฮะนางแตน
เออที่กูอยากจะรู้เนี่ยก็แค่นั้นแหละ
มึงนี่นะมันสมกับฉายาที่เขาตั้งให้จริงๆ
เขาตั้งฉายากูว่าอะไรเหรอวะบักพล
ฉายาของมึงนั่นละนางเถิกจอมเผือกเสือกทุกงาน
โถถังกะละมังหม้อนี่เหรอวะฉายาของกู